อุ้ยนี่จ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งเนี่ย กะบ่ดกดอกจ้ะแต่ว่าก็พอได้อยู่พี่น้องนั่น นี่ต้นหนึ่ง นี่จ้ะพอได้อยู่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ หน่วยเพิ่น สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า วันนี้ยายจิ๋วมากับถังหน่อยๆนี่จ้าสิมาตักบลูเบอร์รี่จ้ะพี่น้องบลูเบอร์รี่กับป้าเก้าละจ้ะไปเบิ่งกันจ้ะพี่น้องจ้า แถวบ้านนี่บ่มีหมอกจ้ะพี่น้องขับรถขึ้นมาบนเขา จังไดจังหมอกเต็มอยู่แนมบ่เห็นฮอดภูเขาจ้ะพี่น้องพุ่น ข้างหลังนั่นเป็นภูเขาเลยจ้ะ แต่ว่าหมอกลงต่ำแฮงมื้อนี้ ยายจิ๋วสิมาตักบลูเบอร์รี่อีกรอบนึงก่อนจ้ะเดี๋ยวเพิ่นสิหล่นเบิดนี่จาก อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งเด้อจ้ะเป็นฝั่งตรงข้าม ครั้งที่แล้วยายจิ๋วมาเก็บอยู่ฝั่งนี้จ้ะตรงข้ามฝั่งนี้เนาะจ้ะ มื้อนี้ยายจิ๋วสิลองมาเบิ่งฝั่งนี้เบิ่ง ว่าฝั่งใดเพิ่นสิดกกว่ากันฝั่งใดเพิ่นสิอั่นหน่วยใหญ่กว่ากันเนาะจ้ะ โอ้ยเบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งแน่ นี่ก็แม่นเบิดเด้อนี่อยู่น้ำข้างทางนี่ก็แม่นเบิดโอ้ยนี่จ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งแน่ ก็บ่ดกดอกจ้ะแต่ว่าก็พอได้อยู่พี่น้องนั่น นี่ต้นหนึ่ง โอ้ยยายจิ๋วก็สิพาตักเอาอยู่นี่ล่ะนี่ นี่ นี่จ้ะพอได้อยู่จ้ะ มาจะมาตักกัน นี่จ้ะพี่น้อง อันถ้าแม่นยายจิ๋วบ่ได้ถือกล้องก็สิอัน ก็สิตักง่ายอยู่ดอกจ้ะพี่น้องอันนี้ยายจิ๋วอันมือเดียวเนาะจ้ะ อันที่จริงมือหนึ่งต้องกำต้นมันไว้แล้วก็ตักนะจ้ะพี่น้องมันค่อยสิได้ง่ายนี่จ้ะ ก็มีแตกบ้างละจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ พามาตักอีกก่อนก่อนเพิ่นสิหล่นถิ่มเนาะจ้ะ ตักไปครั้งที่แล้วยายจิ๋วก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะพี่น้องเฮ็ดเป็นแพ็คเป็นแพ็คใส่ตู้เย็นไว้ใส่ช่องฟรีซไว้ถ้ากิน บางต้นเพิ่นก็หน่วยใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะวิธีตักก็ตักเอาจังซี่ล่ะครั้งที่แล้วมันนั่น ยายจิ๋วตักเอาใบมันไปหลายโพด <laughs> ครั้งนี้ยายจิ๋วว่าสิค่อยตักเอาจ้ะเนี่ย ถ้ามันค่อยตักเอากับใบมันก็สิบ่หลายปานใด โอ้ยนี่จ้ะพี่น้องยายจิ๋วสิเปิดให้เบิ่งโอ้ย นี่จ้ะ นี่ หน่วยเพิ่น ก็ถือว่าใช้ได้อยู่จ้ะพี่น้องบ่ถึงกับดกมาก ก็พอได้อยู่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยเบิ่งต้นนี่พี่น้องเบิ่งพุ่น เอ้ยแต่อ่อนซ้อนเนาะ นี่จ้ะก็ตักเอาจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า วิธีการตักบลูเบอร์รี่ หาเลือกเอาต้นใหญ่ๆเอ้ยต้นหน่วยใหญ่ๆจ้ะ จังได้ไว้พุ่นละจ้ะบรรยากาศ ป่าบลูเบอร์รี่ก็สิมีเป็นหย่อมๆไปละจ้ะพี่น้อง ก็สิมีป่าดกป่าบ่ดกปนกันไปจ้ะ โอ้ฝั่งนี้ก็พอได้อยู่จ้ะพี่น้องเบิ่ง แต่ว่าฝั่งนี้สู้ฝั่งตรงข้ามบ่ได้เว้ยพี่น้อง ฝั่งนี้บ่ดก เอาละจ้ะยายจิ๋วก็สิขอตักบลูเบอร์รี่ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ่ายบรรยากาศรอบๆมาให้เบิ่งกันจ้ะ เอาละจ้ะพี่น้องตักไปได้คราวเดียวก็ต้องหยุดจ้ะหมอกลงต่ำแฮงจ้ะพี่น้อง มันเปียก คือจั่งฝนตกนี่ล่ะจ้ะก็ต้องหยุดก่อนเนาะจ้ะรอบหน้าค่อยมาใหม่จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะผลงานของมื้อนี้เนาะจ้ะ มันเทใส่ถาดไว้เตรียมทำความสะอาดกันจ้ะ ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่พี่น้องไปคราวเดียว มาจ้ะยายจิ๋วทำความสะอาดก่อนจ้ะ พี่น้องจ๋า นี่จ้ะผลงานสำหรับมื้อนี้ ที่ไปตักบลูเบอร์รี่มาเนาะจ้ะไปหมอกมันลงต่ำหลายมันก็เปียกกะซุ่มเนาะจ้ะก็เลยพากันกลับมา แต่ว่ารอบนี้บ่ค่อยมี สีเขียวแล้วจ้ะพี่น้องสีเขียวสีแดงบ่ค่อยมีแล้วจ้ะ ส่วนมากก็เริ่มสุกได้ที่แล้วจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่จ้ะ หาไว้ยามมันมีเนาะจ้ะยามมันบ่มี ก็บ่ได้กิน นี่จ้ะมาแพ็กกันเบิ่งจ้ะพี่น้องนี่เป็นถุงหนึ่งลิตรเนาะจ้ะรอบนี้ซื้อถุงใหญ่ เกินไปอยู่ดอกจ้ะ มาจ้ะมาเบิ่งกันว่าสิได้จักแพ็คเนาะจ้ะ ของดีจากธรรมชาติเนาะจ้ะพี่น้อง ไปหาก็บ่ได้เสียเงินหาดอก แต่หั้นเสียเวลามานั่งทำความสะอาดเท่านั้นล่ะ อย่างว่าส่วนมากบางคนเพิ่นก็บ่ไปหาตักดอกจ้ะมันเสียเวลา เพิ่นไปซื้อเอานำช็อปก็แล้วก็พอได้กิน นี่จ้ะแพ็คหนึ่ง เสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ้า มาแพ็คใส่ถุงไว้ ได้ถุงบักใหญ่หนึ่งจ้ะพี่น้อง ว่าสิบ่เฮ็ดถุงใหญ่ เวลาตักก็อยากแล้วไวๆเนาะจ้ะ รอบนี้ได้ทั้งหมดหกถุงจ้ะพี่น้อง เป็นการตักบลูเบอร์รี่รอบที่สองของปีนี้จ้ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะจ้ะพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้ะ